คน ฝากกดไลค์กดแชร์นำนะครับ สวัสดีคุณถาวรคุณนารีนะครับผมเนาะ นอนไปนอนไป <laughs> บางคนนอนหลับแล้วนะครับ หลับแล้วฝันแล้วนะครับฝันได้เลขตัวไหนบอกผมหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ฝันได้เลขตัวไหนนะครับ แจ้งผมหน่อยนะเนี่ยแบ่งปันกันพี่น้องนะครับ จากไอ้ไข่นะครับเนาะ ได้เป็นเลขตัวใดนะครับ ก็ขอให้ไปตรงครับเลขรัฐบาล3ตัวรัฐบาลงวด17กุมภาพันธ์2565เด้อนะครับเนาะ รัฐบาลเท่านั้นนะครับรัฐบาลเท่านั้นนอยลาวไม่จุดครับนะ ธูปนะครับจุดเฉพาะ เนาะ <laughs> จุดเฉพาะรัฐบาลพี่น้องโอ้ยนะครับเนี่ยเว้าหน้าลงหลังนะครับ เว้าหลังอ่ะลืมหน้า กดลงกดไลค์นะครับกดแชร์ให้แน่เด้อนะครับ <coughs> กำลังตื่นค่านะครับ โอเคนะครับนะมาช้าดีกว่าไม่มาครับ แต่อย่ามามืออื่นเด้อล่ะนะมามืออื่นบ่ทันเด้อนี่นะครับ สวัสดี 1,900 ท่านตรงนี้นะครับ 1,900 ท่านตรงนี้ ไม่ทราบว่าใคร นะบ่ทราบว่ามีผู้ใดบ่ที่ท่านได้กดไลค์เพจนะครับเนาะถ้าใครนะครับท่านใดที่ยังไม่ได้กดไลค์กดถูกใจเพจนะครับ เนาะสามารถกดถูกใจและกดติดตามเพจได้นะครับ เนาะมันจะขึ้นคำว่าหวยมาแล้วนะครับมันจะขึ้นคำว่าหวยมาแล้วแล้วมันจะมี ตัวให้กดติดตาม มาครับมาครับทุกคน ธูปแตกครับ ไม่รู้ว่าจะไลฟ์สดจบไหมนะทุกคน นะ คือถ้ามันแตกแล้วมันอยู่ทรงนะครับก็โอเคนะครับแต่ขันแตกแล้ว นะแต่ขันแตกแล้วบ่อยู่ทรงอันนี้น่าเป็นห่วงครับ นะ14นะครับทุกคน14นะ14ครับเห็นบ่เห็นบ่14นะครับ14แต่ก็แตก3ตัวครับใช่ไหม ธูปแตกครับผม แตกแน่นอนงวดนี้มา ลุ้นซอยกันพี่น้อง ไม่รู้ว่าจะจบไหม นะครับ ไม่รู้ว่า จะดูจบไหมนะครับธูปจะแตกก่อนบ่นี่ โอเคนะครับ อ่ะ เห็นเป็นเลขอะไรทุกคน อย่างหน่อยผมเห็นละผู้หนึ่งนะครับ 14 เด้อพี่น้อง 14 นะครับ นะ 14 14 มาแล้ว 14 มาแล้วครับ 14 มาแล้ว สามตัวแตกค่ะอาจารย์ แตกแน่ๆ ต้องลุ้นครับ ต้องลุ้นให้เสร็จนะทุกคน ต้องลุ้นให้เสร็จพี่น้อง คือ โอ้ย สิเฮ็ดจั่งใดเนาะ แตกซะเนาะ <laughs> จะสิฮอดตัวล่างบ่พี่น้อง เดี๋ยวผมจุดเพิ่มเลยเนาะ จุดเพิ่มดีไหมทุกคน คือผมย่านเบิ่งบ่จบแหม นะ ธูปแตกสามตัวค่ะ ผมกลัวผมจะไม่เห็นเลขตัวล่างดิทุกคน <coughs> 14 อะไรทุกคนนะ 14 หยังพี่น้อง พิมพ์มาครับ พิมพ์มา พิมพ์มาครับ จนได้ค้ำพี่น้องเอ้ยนะครับ ค้ำไว้ ค้ำไว้ ธูปแตก โอ้ย ดูจบไหมนอ <coughs> บ่เป็นหยังค่ะใช่ไหม สีอะไร ครับผมนะ <coughs> บ่จุดครับ บ่จุด ไม่จุด ไม่จุด เห็นหนึ่งค่ะ หัวแหลมๆ ไม่จุดครับ ไม่จุดเพิ่มครับ ไม่จุดเพิ่มนะ คือดูทรงแล้วน่าจะอยู่จบอยู่นะครับ นะ น่าสิเบิ่งจบอยู่พี่น้องนะครับ บ่จุดเพิ่มครับ นะ 144 ครับ แม่นบ่วะ แม่นบ่เนาะ บัดนี้พี่น้อง น่าจะ 144 นะครับ น่าจะ 144 ครับ น่าจะ144ครับ <coughs> น่าจะ144ครับ <coughs> รอครับรอ ไม่จุดเพิ่มครับไม่จุดเพิ่ม <coughs> ครับนะ ทุกคนครับทุกคนจ๋านะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วเนาะนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมจิ้มลิงก์ด้านล่างด้วยนะครับเนาะนะครับเนาะ อย่าลืมจิ้มลิงก์ด้านล่างนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับ144นะครับทุกคน144 144ครับ3ตัวแตกแล้วสิเนี่ย144ครับ อย่าลืมนะครับทุกคนก่อนจากการฝากทุกคนจิ้มลิงก์ด้วยนะฝากทุกคนจิ้มลิงก์ด้วยนะครับ ลิงก์ด้านล่างนะครับ <coughs> แจกฟรีนะครับแจกฟรี50 บาทนะครับจิ้มลิงก์ด้านล่างเพิ่มเพื่อนแล้วแจ้งว่ามาจากคุณเต้ยนะครับแจกฟรี50 บาทครับ ขอให้ทุกคนนะครับ นะก่อนจากการจิ้มลิงก์ข้างล่างเด้อพี่น้องเด้อนะครับนะโชคดีนะครับ เบอร์นั้น73แมนครับผม73ครับ73